สวัสดีนะท่าน หลังจากกินข้าวอิ่ม ก็เดินกลับไปที่ตึก อ่าที่เขาอ่าทำการสลาย นิ่วเนาะ นะครับ ไปเดินกลับไปที่ตึกนะทุกท่าน อิ่มข้าวแล้วทีนี้ไปไปเร็ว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 วิ่ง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  นี่มากับหลานสองคนนะฮะ โอ้ปวดเยี่ยวนะต้องแวะเยี่ยวก่อนเนาะ แวะหรือเปล่า แวะอยู่ เดี๋ยวแวะเยี่ยวก่อน เราก็เดินกลับไปที่ตึกนะทุกท่าน เดินกลับไปที่ตึกนี่เดินตรงไปนี่แหละ น่าจะใช่ ไปทางไหนสอน เราไปทางไหน จำได้หรือเปล่า <laughs> หนูจำไม่ได้เหรอ ไปทางไหนต่อให้เลือก ไปทางไหน
ไม่รู้แม่อยู่ไหน
ไม่รู้แม่อยู่ไหน
ใช่
ทางนี้หรือเปล่าที่เราเคยไปนะใช่ไหม หรือว่าทางนี้
ทางนี้ไปถึง
โอ้สงสัยจะเป็นทางนี้เนาะ โอ้ไม่ดูทางเลยไม่รู้จำอะไรไม่ได้เลย <coughs> นี่ไม่จำเลยนะท่านดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวเดินไป เดินกลับไปที่ตึกนะวันนี้ก็น่าจะดึกนะทุกท่านเพราะว่ากว่า จะออกจากห้องอันนี้ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มได้นะ ก็น่าจะกลับไปถึงบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะวันนี้ ก็ขับรถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าออกสี่ทุ่ม ก็ขับรถ ออกสี่ทุ่มก็อยู่ดูอาการดูอะไรก็น่าจะประมาณห้าทุ่มกลับ ห้าทุ่มกลับก็น่าจะ ขับรถอีกชั่วโมงหนึ่งก็เที่ยงคืนพอดี นะ ก็ ดึกนะฮะวันนี้ สรุปนะฮะก็ พอไม่ผ่าตัดนะทุกท่าน แกเนื้องอกที่แกเป็นอยู่นะแกไม่ผ่า แกบอกถ้าถ้าผ่าเนี่ยแกจะกลับบ้าน ส่วนนิ้วก็เหมือนกันแกก็ไม่ผ่าแกให้เขาสลายเอา เออ ฮะก็ไม่รู้จะว่ายังไงทุกท่านแกไม่ผ่า หมอหมอก็มาเกลี้ยกล่อมอธิบายแล้วอธิบายอีกแกก็ไม่ไม่ผ่า แกบอกว่าผ่าแล้วไม่กลัวไม่มีกลัวทำงานหนักไม่ได้แกบอกงี้ ผ่าแล้วกลัวไปเกี่ยวข้าว กลัวไปทำนาอะไรไม่ได้เหมือนเดิมแกแกกลัวอย่างนั้น นะฮะ เออ จักสิว่าอย่างไรทุกท่าน ฮะโอเคครับผม ก็เดินเดินกลับไปที่ตึกนะฮะ นี่ญาติญาติก็รออยู่ตรงนี้นะทุกท่านนี่ ญาติญาตินั่งรออยู่หน้าห้อง เออ